สวัสดีครับ เช้านี้เราก็อยู่ที่โรงเรียน ลำปลายมาศพัฒนานะครับ มาอบรม สองวันหนึ่งคืนนะครับ นี่ก็เป็นที่พักนะครับที่เรานอนเมื่อคืน บรรยากาศดีมากครับตอนเช้า บริเวณนี้จะเป็นด้านหลังโรงเรียนนะครับ ส่วน โรงเรียนแล้วก็อาคารต่างๆนะครับจะอยู่ด้านหน้า ตรงนี้ก็จะเป็นสวนกล้วยนะครับแล้วก็ มีทุ่งนา พื้นที่ครับกว้างขวางมาก ก็ให้ดูบรรยากาศครับผม ยามเช้า นี่ก็เป็นถนนที่จะไป ด้านหน้าโรงเรียนครับ ปลูกต้นสนนะครับด้านข้าง ส่วนฝั่งขวาไม่แน่ใจว่าเป็นต้นอะไร